สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับ ในช่วงของ Top 11 วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปอัปเกรด Top 11 อัปเกรดใหม่แล้วนะครับ เป็น 2021 แล้วนะครับ เย้นะครับสำหรับการอัปเกรดนี้จะมี ฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ ลองไปดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่เปิดขึ้นมาหน้าหลักนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของหน้าหลักนะครับ มีการเพิ่มกราฟิกเข้าไปนะครับ โอ้สวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะแล้วก็มีตรงนี้ครับตรงสนามเห็นไหมฮะ สนามมันจะบอกอุณหภูมิด้วยนะฮะ นี่เป็นหน้าร้อนเห็นไหมเนี่ยแดงๆหน้าร้อนอากาศค่อนข้างร้อนเดี๋ยวมันถึง นี่ อะไรจ๊ะ โอเค อ้าวโอเคนะครับ ที่การเปลี่ยนแปลงก็คือเมนูนี้นะครับ เมนูตรง ตารางการแข่งขันปึ๊บ นี่นะครับเห็นไหมฮะมีการเปลี่ยนแปลงตารางการแข่งขัน จะมี อากาศสภาพอากาศมาทางด้านขวาให้ดูด้วยนะครับ ว่าแข่งในสภาพอากาศแบบไหนฝนตกแดดออกร้อน นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ มันจะมี คล้ายๆว่าแบ่งให้ด้วยครับเป็นวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้เราดูง่ายขึ้นนะครับ ไปดู ตรงในส่วน ของตารางการแข่งขันของเพื่อนก็เช่นเดียวกันครับจะมีอากาศบอกนะฮะ เพิ่มขึ้นมาโอ้โหน่าดูทีเดียวนะครับ ต่อไปเราไปดูในส่วนไหนอีกครับ ไปดูในส่วนของสนามครับ เพื่อนๆนี่สนามเห็นไหมฮะสนามเห็นสนามปะ นี่ เห็นไหมฮะ มีลายใหม่เห็นไหมครับเป็นลายหญ้าใหม่ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนลายหญ้าให้เพื่อนๆไปที่ อ๋อ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ให้ผมดูแป๊บนึงมันอยู่ตรง ทีมให้ไปที่ทีมนะครับ พอเพื่อนๆไปถึงที่ทีมปุ๊บ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆอยากเปลี่ยนลายหญ้าสนามเป็นลายแบบไหน เพื่อนๆสามารถกดที่ดินสอตรงมุมธงเห็นไหม ปั๊บ นี่ไหม มีลายหญ้าสวยๆให้เพื่อนเลือก นี่เห็นไหมฮะ เปลี่ยนลายหญ้าได้ไม่จำกัดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ชอบแบบไหน โอ้โห โอเคเลยนะเนี่ย แบบเนี้ย ก็เสร็จแล้วก็กดบันทึก จึงเห็นไหมฮะ ลายหญ้าก็จะเป็นแบบนี้สวยงามเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอดนะครับ มีอะไรอีกไหมฟังก์ชันอื่นๆ ที่พบเข้ามาที่ผมดูนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆอีกไหมนะ อันนี้อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้อ้อมีเสียงเพลงให้ใหม่เพื่อนๆลองฟังเสียงเพลงเขาใหม่นะ เป็นไงล่ะครับ เสียงเพลงใหม่ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เพราะมากนะครับ สำหรับ Top 11 ก็ พอใจนะครับในการอัปเกรดครั้งนี้ แล้วมีฟังก์ชันอื่นๆปลีกย่อยอื่นๆที่ผมยังไม่ได้ไปดูรายละเอียดมากนะครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดู แล้วจะเห็น ฟังก์ชันอะไรดีๆมาบอกกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ